อันนี้เราไปเจอสตรอเบอรี่มาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตนะฮะ สวยดี นะครับแพ็กเกจเป็นอย่างเงี้ย อันนี้หยิบออกมาได้เลย จริงๆแล้วมันจะ wrap อีกชั้นหนึ่งนะ ตัวแพ็กเกจเนี่ยจะเห็นว่ามันจะเป็นกล่องแข็งๆพับขึ้นมาอย่างเงี้ย เพื่อให้อีกกล่องหนึ่งอ่ะ ไอ้ขาวๆตรงเนี้ย มันซ้อนเข้าไปในเนี้ย มันสามารถเรียงแล้วมันไม่ล้ม นี่คือความฉลาดของเขา วิธีเปิดแพ็กเกจจะเป็นอย่างนี้ ปั๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ เปิดอย่างนี้ฮะ แล้วก็เอาของออกมาได้เลย นี่ ของออกมาอย่างเงี้ย จะมีฉีดพลาสติก อันนี้อีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าพลาสติกเป็นยังไง ถ้าสนใจความเป็นกล่องตัวเนี้ย เห็นไหมว่ามันจะมีรูระบายอากาศแล้วก็มีชั้นเรียง เขาจะเอา wrap มา wrap อีกทีหนึ่งนะ เนี่ยก็จะได้สตรอเบอรี่แบบนี้ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องอีกทีว่าเป็นยังไง เดี๋ยวคืนก่อน ปั๊บ แพ็ค แพ็คคืน นะฮะ แพรตาชั่งเรียบร้อย เดี๋ยวเราลองดูนะน้ำหนักเท่าไหร่ทั้งกล่องเลย วางเข้าไปปึ๊บ รวมทั้งสตรอเบอรี่ทั้งกล่องนะครับ แรปไม่นับแล้วแรปเบามาก หกร้อยเจ็ดสิบแปด กรัมนะครับ ถ้าเป็นตัวสตรอเบอรี่อย่างเดียว ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กรัม แต่ว่าใน ในบิลเนี่ย ติ๊กเกอร์เขาแปะมาอยู่ที่ ห้าร้อย กรัม อย่างเงี้ยนะ ห้าร้อย กรัม ประมาณนี้ เดี๋ยวสตรอเบอรี่ล้วนๆเท่าไหร่ โอ้ คุณพระไม่น่าเชื่อ สตรอเบอรี่ล้วนๆ ห้าร้อย กรัม เป๊ะๆเลยอะ เป๊ะเลยนะ แต่ว่ามันก็มีช่วงคายน้ำจากการเดินทางนะ เออ เจ๋งดีเว้ย ตัว ฟอยล์เนี่ย เขาเป็นอย่างนี้นะ มีพลาสติกชั้นหนึ่งนะ เออ เนี่ย น่าสังเกต เพื่อถนอมอาหารเหรอ อ๋อ คือเขากดลงไปเพื่อฟิล์มนี้มันเป็นพลาสติกที่ว่าปั๊มมาว่ะ อันนี้พิเศษละ ทำตามไม่ได้ละ ปั๊มมา ให้มันรับกับตัวเนี้ย เพราะว่าตัวพลาสติกที่เป็น ชั้นแข็งเนี่ยเขา เขาเหลี่ยมอ่ะ เขาไม่ได้โค้ง เออ ส่วนพันเนี้ยเขาจะห้อยท้องช้างลงมา นี่คือความพิเศษของเขานะ ที่ ยากละ ส่วนกล่องกระดาษเนี่ย พับอย่างนี้ พับ อย่างนี้เลย อ่ะดูอีกที อย่างนี้นะ พับ อย่างนี้เลย เดี๋ยวไปถ่ายภาพนิ่งออกมา มันจะเป็นทรงเนี้ย ด้านหนึ่งก็ จะสกรีนอย่างนี้เลย อ่า